โอเคครับก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในรายการ Bank Gamer ที วี นะ โอเค สำหรับวันนี้นะ เอ้ยเดี๋ยว ถ้าเสียงเบาก็ต้องขอไปด้วยนะ โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนเอ่ม โหลดหน้าจอ Solo นะ โอเค เป็นระบบสั่งการได้นะ โอเคฮะ อย่างแรกนะเข้าไป store นะครับ เข้าไป store นะ อ่า ถ้าเห็นรูปเมาส์อย่างนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะ ผมไปซื้อสาย โอ ที จี มา แล้วก็เมาส์ นะ ผมก็เอามาต่อกับแท็บเล็ตของผมนะ โอเค ให้พิมพ์ไปว่า S O L O นะ แล้วก็กด search ไปเลยนะ กด search เนี่ยนะ แล้วคุณก็จะเห็นเป็นรูปหน้าตาอย่างนี้นะ โอเค คุณก็กดติดตั้งเลยนะ แต่ของผมมันบอกให้อัปเดตนะ ผมก็จะอัปเดตนะ โอเค มันเป็นระบบ Android ที่สั่งงานได้นะ โอเค ขนาดก็ประมาณ อืม แป๊บนึงนะ โอ้ย แบตเหลือเก้าสิบแปดนะ โอเค ก็ติดตั้งแล้วนะ ก็รอสักครู่นึงนะ ถ้าเสียงเบาก็ต้องขออภัยนะ ขอย้ำนะ โอเค <coughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมง กับเจ็ดนาทีนะ ของตอนกลางคืนนะ โอเค โอ้ ตายแล้ว เข้าไปเรื่อย โอเค มา มาดูว่าขนาดมันเท่าไหร่กัน โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวนะ สอนต่อสาย โอ ที จี นะ สอนต่อสาย โอ ที จี นี่นะ ขนาดก็ สี่จุดเจ็ดจุดสอง นะ โอ้โห ผมไปซื้อ เอ่อ ไอ้ที่รองเมาส์มาด้วย โคตรลื่นเลยนะ ดูดิ ลื่นมากเลยนะ โอเค ถ้าเวลาเราเอาเมาส์นะมาต่อกับเอ่อ เขาเรียกว่าไงดีมาต่อกับแท็บเล็ตของเรานะ มันก็ คลิกขวากับคลิกซ้ายมันก็มีค่าเท่ากันนะ โอเค รู้สึกเหมือนผมจะเสียงเบานะ เนี่ยพอเรา อัปเดตเสร็จใช่ไหม ให้เรา เนี่ยของผมเวลาคลิกออกนะ คุณติดตั้งนะคลิกออกแล้วมันจะมีให้เลือกนะ ว่าคุณต้องการ ที่จะเอ่อ เขาเรียกว่ายังไงเดียว เออเขาเรียกว่า อะไรที่มันจะให้เลือกนะว่าคุณจะเข้ามาหน้า Android ที่มันติดตั้งมาให้อยู่แล้ว ของระบบมันหรือว่า เราจะมาทำ เอ้ยเราจะเอาไอ้ Solo นะ โอเค ก็เราก็สามารถปรับได้นะเนี่ย สมมุติผม double click ใช่ไหม นี่มันก็จะให้ดาวน์โหลด แล้วก็ไปดาวน์โหลดกันนะ โอเค ตอนนี้ยายผมก็ดูหนังอยู่นะโอเคนี่นะ ให้คุณกดติดตั้งไปนะกดติดตั้งนะ โอเคนะก็รอสักครู่หนึ่งนะ นี่นะฮะ ไม่นานเห็นไหม ไม่นานนะ โอเคเราก็กดออกไปเลยนะ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย อือหือ โอ้ย ที่ลองเมาส์ผมก็ลื่นไป จะลื่นอะไรกันนะกันนะโอ้ นะฮะ โอ้ยเข้าเมนูสิ โอเคก็สักครู่หนึ่งนะ โอ้ย เครื่องกูจะเร็วไปไหน โอเคนะก็เข้าไป สั่งงานได้นะครับผม อืม สักครู่นะ ก็กดตรงรูปเฟซนี่นะ โอเค อืมมันก็จะเด้งเข้าหน้า นี่ฮะ มันจะเป็นเพจของ S O L O นะ โอเคเราก็กดออกเลยฮะ ออก เข้าไปใหม่นะ เนี่ยผมกดขวานะ มันก็มีค่าเท่าเดิม นะฮะ กดตรงนี้ นี่นะ ก็เปิดใช้งานนะครับ สตาร์ท เออ สตาร์ท สตาร์ทเลยเนี่ย โอเค นี่นะ ก็ คลิกเข้าไปนะ โอ้ย เข้าผิด ตายแล้ว สักครู่นะ โอเค นะฮะ ก็มีแค่นี้นะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะฮะ ตอนเช้านะ แต่ผมยังไม่รู้นะว่ากี่โมงนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ โอ้โอ้ย โอ้ย เมาส์กูจะลื่นไปเนี่ย โอ้ย โอเคครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ